มึงไม่ได้ดิมึงเรียกองค์โปรเฟสเซอร์กับกูสองคนมานี่ เมียกูก็มีนะองค์โปรเฟสเซอร์ มา ทำตามกูทำตามกู
พี่ครับไอ้มาลีให้คนโทรกวนพี่ครับแล้วมันก็เอาเบอร์พี่ให้เด็ก
ทำนี้ก่อน ตั้งสมาธิตั้งสมาธิก่อนหลับตาตั้งสมาธิ
FC ครับ
นึกถึงพระเจ้า นึกถึงดิอย่าลบหลู่นะ อย่าลบหลู่นึกถึงพระเจ้า นึกถึงพระเจ้า
อีหม่อมเหลี่ยมเกื้อนน
ทำอย่างกูดิอย่าลบหลู่
อันนี้ไง ต้องมองมันด้วยเหรอ
ต้องมองก่อนต้องนึกพระเจ้าหลายองค์
ต้องมองมันเหรอ
โดเนทเกม
เกือบไม่โดนตัวเองอะ
สู้สู้สู้ครับไอตะมันสู้ไม่ได้หรอกหน้าโง่งง
เขาต้องเหมือนเองใช่ไหม
เป็ดแดงจะโดนตบในแดงเดือดแล้วไอ้มาลีจะโดนตีนด้วยครับ ไอ้มาลีโคตรเหลี่ยมเลย ต้อมเอ็นตาล
เขาโดมาให้ผมทั้งหมด2คนเป็นพันอย่างนี้โปรเฟสเซอร์คิงต้องมา
รออะไร
มอเดวิลใคร
ใครวะไอ้เหี้ย
อ๋อไก่
เป็นใครไม่รู้ที่มันเข้าโคตรไวแต่มันไม่ได้คนดีทีนะ
กลัวมันทำไมวะ
เด็กวิคิงไอ้เหี้ย
เล่นประจำมันโหดไม่เอา
ให้โคตรติดไงมาด้วยตั้มตอนนี้เรายืน
เอ้ยแป๊บนึงนะครับขอพูดเลยกับพวกคนดูโซเยอร์หน่อยครับคือสวัสดีคนดู 6,000 นะครับก็ผมตั้มโซเยสจากหัวแคร์โซเยสนะครับอยากจะเจอพวกโซเยอร์ที่มันเก่งๆนะครับไม่ใช่กระจอกกระจอกไม่ใช่กากากควายๆแล้วก็เข้ามาสมเพศไอ้เหี้ยเข้ามาทำเหี้ยอะไร กูสมเพศลูกพี่มึงว่ะ อ๋อลืมไปลูกแคนอะหรือว่าไอ้พวกโซเยอร์ไม่ก็กากเหมือนหัวแคนนั่นแหละไอ้เหี้ย ตายตีทิพหาย
อุ้ยโคตรแรง
กดเลย มึงคอยดูไว้นะ
ไอโลนหน้าฮี บอกฝันดีหน่อยพี่ชาย
ขอบคุณมากครับ
ตะโกนด่าไอเจ๋งหน่อยครับพี่ชาย
อง
ปากโคตรดีในโลกไอ้เหี้ยเนี่ยบอกไปเลยมาเดี๋ยวกูจะกระทืบปากอ่ะมึงเห็นหมีตัวนี้ป่ะ มึงคิดว่าเป็นตัวมันอ่ะมากูจะ
ได้
ครับ
มึงดู
มาเถอะไอ้เหี้ย professor หีแตกเลยอ่ะเป็นยาอ่อน นับวันยิ่งบ้าโตแต่ เฮ้ย
ใครไม่ได้ทากูไอ้สัตว์
เหี้ยกูบอกเลยนะโซเยตอะถึงตอนนั้นมันจะใต้ติดโซเยอร์แต่สักวันหนึ่ง มันจะพลิกกลับมากูบอกแค่นี้ถ้าตอนนี้กูชนะ
ด้วย
โซเยตจะเป็นอันดับ 1จำไว้เพราะมันเลือกตัวมาแล้วมันแพ้ขายหน้าสัสสัส บอกแค่นั้นแหละมันบ้าบ้าบอๆอยู่ตอนนี้กูรู้
เดี๋ยวพี่เจพี่เจพี่เจ
กูไม่สมเพศกูไม่สนด้วย
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเรียกองค์โปรเฟอร์แต่เริ่มเกม ซอบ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 
ยากอยู่นะผมว่านะน่าจะยากอยู่ทุกคน ผมว่ายากเลยทีเดียวอะ ตึงอ่ะทุกคนนี่ที่แม่งตึงจัดเลยมือผมขยับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
โปรเฟสเซอร์คิง ยังไม่จำเป็นต้องเรียกเขานะครับผมแค่ ให้เขาตื่นเฉยๆให้เขาตื่นสมมติตอนนี้เขาหลับอยู่ให้เขารู้ว่าเรากำลังจะเรียกเขา
โซเยตคือโซเยอร์โน 0.1 เคียวเคียวเคียว
ไหนวะ
ฮะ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  สันเต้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 ตอริติติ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 
เดี๋ยวก็ได้ไหนละ
พี่ชายครับเอ็ดเฟสกี่บาทครับ
ไหนไหนก็ไหนมันก็มาดิวะ อีกแล้ว professor มึงอีกแล้ว
พี่คิง
อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำอย่างไร ตกหลุมรักหนูแล้วใช่ไหม สวัสดีครับคนดูทุกท่านที่เข้ามาดูที่เราเข้ามาฟังนะครับก็ไปติดตามตั้มเย็นนะครับโอเคสวยสุดยอดมากครับน้องชายพี่ทุกคนขอกำลังใจนะครับขอกำลังใจพี่ตั้มนะครับโอ้สุดยอดไปเลยครับทุกคน
หินหนึ่งอ่ะใครไป
ก็เกิดหน้าเมืองจะดันขึ้นเขาไง
หินเล่นจุดไหน
85ไม่เล่น85ไม่เล่น
ไปอยู่ไปต่อตั้งเข้าเมืองไปเลย
หลังเล่นหลังมาเก็ตไม่เล่นมึงมาเล่นอันนี้เลยหลังโค้ดเนี่ยไอ้แบงค์ หลังโค้ดเนี่ย
ไปนอนเนียนไปนอนเนียนไว้นอนดิไปนอน
ระวังไอ้ตัวเลข425อะไรนั่นนะ
ใหญ่เล่นหลังโพสใหญ่หลังโพสกระโดดเข้าไป
ทุกคนครับอย่าเพิ่งขอทำสมาธิก่อนเอางี้ถ้าทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งโดหยุดโด
ตัวที่เขาไปเป็นมาลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงมามาลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอควาตัวที่เขาไปเป็นมาลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงมามาลงปองแปงงองแงงงองแงงใน
จัดไปครับพี่ชายเย
กูมาละ
ดูชั้นต่ำเฮียสว่างชั้นสูง
แม่โคตรเหลี่ยมด้วยดอก เฮียที่แม่เขาไม่ออกมาเลยเฮียเล่นน่าเกลียดไอ้เฮีย เล่นเหลี่ยมๆขอให้บอกไอ้สัส
แต่เหลี่ยมมาขอเล่นหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเลยเขาจะเหลี่ยมเล่นหน้าเดี๋ยว
เปียกก็กลับมาเล่นไม่ได้แล้วเปียกไม่ได้เขาแล้วเขาเล่นน่าเกลียด
โปรเฟสเซอร์ลงแล้ว
มันยาวอ่อนเนี่ยโปรเฟสเซอร์เฮีย
ดู
ตูนมากไอ้เหี้ยเหี้ยเอ๋ยทุกคนครับเรียกเขาว่าเอ๋อครับช่วงนี้เขาเอ๋อ
เจอไอ้เฮียโปรเฟสเซอร์เฮียเล่นอย่างกากเหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าปั๊มคิวเล่นเล่นกับบอทหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเอาแล้วจะรักกูทำเหี้ยเลย
รัดพ่อกูยืนตีสัตว์เปียก
เฮ้ยผมได้แล้ว1,500ได้ ผมจะเรียกองค์ให้ทุกคนดู
อันดับ 1ของวอซี่
ไอ้แก้วบ้าแก้ว
สุดยอดครับผม
บ้าเลยเว้ย โง่ไอ้ควายเอ้ยคนดูครับดูลูกพี่นะครับโง่ชิบหายเหี้ยยาอ่อนดูละครเรื่องอะไรมาวะอยากรู้ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเอ๋อดูดิดูดิทุกคนดูดิ ดูดิทำอะไรของมันนะเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยลุงไหวเปล่าเออปัญญาอ่อนเลยเหี้ยเหี้ยกูโคตรเอ๋อไอ้เหี้ย
หมูหยองหน่อย FC พัทยาบอย
เฮ้ยมันเอ๋อวะ บ้าแล้ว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  บ้าแล้ว ไหวเปล่าวะลุงเฮ้ยลุงโอ้ลุงทำอะไรเฮ้ย บ้าเลยเว้ยเหี้ยโคตรเอ๋อไอ้เหี้ย กูว่าทันดาวอ่ะทำอะไรวะเฮ้ย
ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs>